ชาลิ้นแตกรอบสองคือเผ็ดแบบเผ็ดโคตรๆ เผ็ดแบบ ไฮ มีสอน มื้อนี้ฉันได้พัสดุจ้า มันฝรั่งเผ็ดแตกระเบิด เชื่อหรอกว่ามันเผ็ด แล้ววันนี้ฉันจะมาลองให้ดู ก่อนอื่นฉันขอแกะก่อนนะจ๊ะ กรรไกรน้อยหอยสังข์ ก็แกะหัวท้ายนั่นแหละ ก็แกะหัวท้ายปกติเลย ไหนดูซิข้างในจะเป็นยังไง อ๋อ ได้มาสองกล่องนี่เอง ไหนสภาพกล่องเป็นไงบ้าง อุ้ย ลูกพริกก็เยอะอยู่นะ ข้างๆ กล่องก็ดีเหมือนมันฝรั่งปกตินั่นแหละ เออ ที่เขาขายในห้าง เน่ สองอันนี้เดี๋ยวฉันจะเปิดแกะแล้วชิมให้เบิ่งเด้อ เออ เบิ่งจากสีหน้าแล้วมันจะเผ็ดบ่เนาะ อุ้ย ทำไมมันเป็นแผ่นแบบนี้อะทุกคน ดำดำ ดำขมิ้นเลย อุ้ย กลิ่นคือดีมาก หอมนะ ดูปาก <laughs> เนี่ย แผ่นมันจะเป็นดำๆ อย่างนี้ทุกคน เท็กเจอร์ของเขาก็จะสากๆ หน่อย <laughs> สากๆ มันนักแม้นเหมือนมันฝรั่ง